สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ วันนี้มีโอกาสลงมาภาคใต้ครับ มาตามดูรถไถคูโบต้ารุ่น L5018 ติดตู้แอร์ครับ รุ่น cabin นะครับ คันนี้รถใช้งานไปแล้ว 502 ชั่วโมงนะครับ อยู่ที่ จังหวัดตรังนะครับ คูโบต้าเมืองตรังนะครับ อันนี้เป็นงานรับเหมาถมที่นะครับ ก็เนี่ยครับดินสภาพลูกรัง นะครับ อันนี้รถติดฟิล์มไปแล้วนะครับ กับงานดันนะครับ ค่ารับจ้างเขตนี้ไม่รู้คิดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเสียงเงียบทีเดียวนะครับ ทรัพย์สมโชคนะครับ เจ้าของรถ พี่ก็น่าจะเป็นกำนันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เป็นสติกเกอร์ชื่อกำนันนะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่เป็นตู้แอร์ที่ออกจากโรงงานนะครับ ประกอบออกจากโรงงานเลยนะครับ ราคาน่าจะเฉพาะตู้น่าจะ140,000นะครับ ทีมงานทรัพย์สมโชคนะครับ ใครอยู่เขต จังหวัดตรังจะเลือกใช้รถ ดัมถมที่นะครับ บริการได้นะครับ นี่นะครับ ทีมงาน รถดัมมาจอดคอยนะครับ ก็ตัวรถติดแอร์คูโบต้าเราเริ่มขายตั้งแต่เดือนตุลานะครับ ปีที่แล้วเนาะ นะครับ ตอนนี้พี่น้องทางภาคใต้ก็ซื้อลงมาใช้หลายคันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้กำลังให้สัญญาณเอารถเข้าไปถมเข้าไปเทนะครับ หกล้อหัวยาวนะครับ นี่ สวยเย่นะครับ เปิด นี่อันนี้ก็เป็นต้นกระท่อมนะครับ ปลูกกระท่อมไว้เนาะ แต่ก็ถมไม่ให้ต้นกระท่อม มันตายนะครับ นี่ถมผ่าแบบนี้เลย ไม่รู้ว่าต้นกระท่อมมันจะโตได้หรือเปล่านะครับ ผ่านมาก็เลยแวะมาทำคลิปให้ดูนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่มีคลิปลง YouTube เลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายนะครับ งานเยอะนะครับ นี่ก็เลยพอดีมีเวลาว่างก็เลยแวะมาถ่ายให้ดูนะครับ นี่เริ่มดันแล้วนะครับ เสียงเงียบดีทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นรถสภาพเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ตกแต่งยังไม่ได้ใส่ท่อ ยังไม่ได้แต่งเสริมอะไรทั้งนั้นนะครับ ทีมงานทรัพย์สมโชคนะครับ ข้างบนก็มีคำว่ากำนันสวัสดิ์แปะอยู่นะครับ ใครอยู่เขตเมืองตรังก็ติดต่อได้นะครับ เบอร์โทร 094587 นะครับ 3715 นะครับ ทรัพย์สมโชคนะครับ อันนี้รับถมที่นะครับ ถ้าจะมีไถด้วยมีตัดหญ้าด้วยนะครับ ก็ดินค่อนข้างไถยากเนาะ เพราะว่าเป็นลูกรังนะครับ นี่คันหนึ่งนะครับนี่กำลังถอยเข้ามา ช่วงนี้หน้าแล้งนะครับ งานถมดิน ขุดบ่อก็จะทำได้ง่ายหน่อยนะครับ ปีนี้น่าจะแล้งนานนะครับ เพราะลงมาทางภาคใต้นี่ไม่มีรอยฝนตกเลยนะครับ ช่วงฤดูยางผลัดใบด้วยนะครับ ยางแพงครับ แต่ว่าชาวสวนก็ไม่มีน้ำยางขายนะครับ กรีดไม่ได้ครับช่วงนี้ นี่ก็ดันนะครับ ต้องระวังครับหินก้อนใหญ่ครับ ยางเสียหมดนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็อาชีพดันดินก็แนะนำให้ติดเหล็กถ่วงหลังเพิ่มนะครับ ด้านละ2ก้อนไปเลยนะครับ เพื่อให้ล้อหลังมัน ช่วยยึดเกาะกันฟรีได้หน่อย นี่ ให้ดูคร่าวๆ นะครับ กำลังหาแบบเพื่อติด โครงกันข้างบน ให้ดูประมาณนี้นะครับ